พอนอนลงเลย
ขาเลยเลยดิขา
หัวบ่เป็นอย่างนอนลงเลย
เออโอเคครับดูเฉยๆครับพี่ดูเฉยๆรับตาไว้นอนลง
รับตาไว้ อันนี้กั้งล้มให้มันเนี่ย
นั่งลงเด็ดเด็ด
ยามัน
อย่าอย่ามาฮอตใส่หนูไอ้
เอาเอาเอาทรายถมเอาทรายถม
เขาก็จะถาม
เอาทรายถมเลยใช่เอาทรายถมจานเร็ว
มาแล้ว ส่งส่งส่งไปค่ะ
เดี๋ยว
อย่าโยนดิเอามาวางธรรมดา
โฆษณาอะไร
ของเล่นใครเนี่ย นี่ตายอ่ะเนี่ย ของเล่นใครเนี่ยผมเจอได้ไง
เอาเอา เอาทรายไปใส่เลย
มันใช่
ผมเจอปลาได้ไงอ่ะ ไหนปลาเนี่ยปลาไงเนี่ย
นอนลง นอนลงดิมันก็ ลงก็ต้องย้านลง
ชาทรายถมได้เร็วมาขุดทรายใส่พี่ตันนี่เลยแล้วเขาทำอะไรเนี่ย ชา
เฉยๆแม่มือน่ะมันก็
มาขุดทรายใส่พี่ตันเลยเร็ว
มือนันยันอันตีงวะ
ไม่จริงเขาจะไว้มันเหลือแต่หัว เข้าใจไหม
โอ้เพื่อนไปหรอ
ชาเลยเร็วมาขุดทรายใส่พี่ตันนี่เห็นไหมแม่ทำเนี่ย
เร็วๆมาหัวใจจะติดตามนี่
ชา เอาฟิกขุดทรายใส่เร็ว
ไป เดี๋ยวมันโดนหน้าเขาค่ะน้องเขานะ
เออโทรพี่ตาโทรหามา โทรหาผมไปนี่ ตานี่คือก็จะเอาออกแม่เกียร์
มาช่วยแล้ว